สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของความชันของเส้นโค้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้ความชันของเส้นโค้งเนี่ยมาดูนิยามนะคะ นิยามเขาบอกว่าถ้า y เท่ากับ fx เป็นสมการของเส้นโค้งนะคะ และเส้นสัมผัสเนี่ยเส้นสัมผัสโค้งนะคะที่จุด p x y ใดๆนะคะ จะเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด P และมีความชันเท่ากับลิมิตของ f x บวก h ลบกับ fx นะคะ ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ ซึ่งถ้าเป็นสมการโดยทั่วๆไปนะคะเรามาดู ถ้าเป็นสมการโดยทั่วไปเนี่ย เราจะได้ว่า y นะคะเท่ากับ mx บวก c เนี่ยจะเป็นสมการเส้นตรงนะคะ อันนี้จะเป็นสมการเส้นตรง แล้วก็ m นะคะเท่ากัน ถ้า m เท่ากันนะคะ แสดงว่าเส้นตรงนั้นขนานกันนะคะ จะขนานกัน แล้วก็ถ้าเป็นความชันเนาะนี่ก็คือ m เนี่ยคือความชันนะคะ m1 ลบ m2 เนี่ยจะเท่ากับลบ1เนี่ยก็คือเส้น2เส้นเนี่ยจะตั้งฉากกันนะคะ เส้น2เส้นจะตั้งฉากกัน ดังนั้นเขาบอกว่า ความชันเนาะของเราเนี่ยนะคะ ถ้าผ่านจุด P ใดๆนะคะ ในม.6 ของเราเนี่ยก็จะได้ว่าลิมิตของ f x บวก h ลบ fx ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ และความชันของเส้นโค้งณจุด P x y ใดๆ บนเส้นโค้งหมายถึงความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งณจุด P นะคะอย่างเช่นเขาบอกว่าการเขียนสมการเส้นตรงนะคะ ถ้าผ่านจุด2จุดเนาะก็คือผ่าน x 1 y 1เนี่ยจะมีความชันเท่ากับ m นะคะ อันนี้ก็คือผ่านจุด2จุดนะคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x 1ได้นะคะ อันนี้ก็คือรู้จุด2จุดก็คือรู้จุด x 1กับ x 2แล้วก็รู้ความชันนะคะขออภัยรู้จุด x 1 y 1เนาะอันนี้ก็คือรู้จุด2จุดใดๆนะคะ รู้2จุดใดๆเนาะอย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง เขาบอกว่าตัวอย่างที่1กำหนดเส้นโค้ง f(x) นะคะ เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x จงหาความชันของเส้นโค้งที่จุด 3 3 แสดงว่าเรารู้ค่าอะไรคะ ค่า x กับอันนี้ก็คือจุด x y เนาะ ดังนั้นเขาให้เราหาความชันก็คือให้หาค่า m ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น m ของเรานะคะจะเท่ากับลิมิตถูกต้องไหมเอ่ย เพราะว่าเรารู้แค่จุด x กับจุด y ถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นก็คือเป็นสัมผัสจุด p ถูกต้องไหมคะ ก็คือ x y แสดงว่าถ้าเราหาความชันเราก็จะหาได้จากสูตรนี้นะคะเราก็แทนค่าลงไป ดังนั้นจากนะคะลิมิตของ f x บวก h บวกกับลบกับขออภัย ลบกับฟังก์ชัน f(x) นะคะ ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม คล้ายๆที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ ถูกต้องไหมคะ เราก็นำฟังก์ชันในนี้มาแทนในฟังก์ชัน f(x) นะคะ ดังนั้น x บวก h ถ้ามีฟังก์ชันมี x ก็เปลี่ยนเป็น x บวก h ให้หมดเนาะนะคะ เพราะว่า h ของเรามันเข้าใกล้ศูนย์ดังนั้นเราก็ต้องทำสมการให้อยู่ในรูปของทำให้ h ที่มันเป็นส่วนเนี่ยหายไปนะคะ เราก็หาลิมิตออกมาเนาะ ก็จะได้เป็นลิมิตของแทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น x บวก h ทั้งหมดกำลังสองถูกต้องไหมคะ ลบกับ 2x บวก h นะคะ อันนี้ก็คือสมการด้านหน้าถูกต้องไหมเอ่ย ก็คือเป็น f x บวก h เนาะ ลบกับสมการ x x f x นะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ 2x ปกติเนาะ แล้วก็ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0ถูกต้องไหมคะจากนั้นเราก็จัดรูปใหม่เนาะ จัดรูปใหม่ เราก็จะได้ว่าลิมิตของอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่มันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองเนาะ ก็เป็น x กำลังสองบวก 2x h บวก h กำลังสองนะคะ จากนั้นเราก็เปิดวงเล็บตัวนี้เข้าไปเปิดวงเล็บตัวนี้เข้าไปคูณ2เข้าไป ก็จะเป็นลบ 2x ลบ 2h นะคะ แล้วก็ลบกับอะไรคะเปิดลบเข้าไปในวงเล็บนี้ถูกต้องไหมเอ่ย ก็จะได้เป็นลบ x กำลังสองบวกกับ 2x ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0ถูกต้องไหมคะจากนั้นเราก็ดูซิว่าไหนที่มันตัดทอนกันได้ ลบกันได้นะคะ นี้ก็จะได้เป็นอันนี้ตัดทอนกันได้ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ตัวนี้ตัดกันได้เนาะ แล้วก็เราก็จะดึงตัวร่วมถูกต้องไหมคะ ดึงตัวร่วม h ออกมาเพื่อให้ตัดทอนตัวนี้ให้ส่วนมันหายไปถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็จะหาลิมิต H เมื่อ h เข้าใกล้0เนาะก็จะได้เหลือเป็น 2x ถูกต้องไหมคะ ลบกับ บวกกับ h แล้วก็ลบกับ 2 ถูกต้องไหมเอ่ย เมื่ออะไรคะ ก็คือ x เท่ากับ 3 เนาะหาผ่านจุด2ผ่านจุด x ถูกต้องไหมคะ ผ่านจุด p เนาะเราก็แทนค่า x เป็น 3 เราก็จะได้คำตอบออกมานะคะ ก็คือ ตรงนี้เนาะ เราก็จะได้เป็นแทนค่าลงไปก็จะได้เป็น 2 อะไรคะ 2 คูณ 3 บวก h เป็น 0 ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ลบ 2 หรือมีค่าเท่ากับ 6 ลบ 2 ถูกต้องไหมคะ 6 ลบ 2 ก็เท่ากับ 4 ดังนั้นนะคะ ลิมิตนี้ก็จะมีความชันเท่ากับ 4 ถูกต้องไหมคะ มีความชันเท่ากับ 4 ก็ตอบ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าถ้าเส้นตรง y นะคะเท่ากับ kx ขนานกับเส้นตรงนะคะกับเส้นสัมผัสโค้ง fx เท่ากับ x กำลัง2บวก1ที่จุด 1 2 ถูกต้องไหมคะ ก็คือ x เป็น 1 y เป็น 2 นะคะ x 1 y 2 เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันขนานกับเส้นโค้ง ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้าขนานกันแสดงว่า m ก็ต้องเป็นยังไง เท่ากันกับค่าอะไรคะ กับค่า k นี่เขาบอกว่าจงหาค่า k ถูกต้องไหม ดังนั้นตรงนี้ถ้าเป็นสมการเส้นตรง y เท่ากับ mx บวก c ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นค่า c เป็น 0 แสดงว่า m กับค่า k เป็นยังไงกัน เท่ากัน ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น m กับค่า k เท่ากัน แสดงว่าถ้าเขาให้เราหาค่า k แสดงว่าก็คือหาความชันนั่นเอง ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นความชันของเรานะคะ ความชันของเราเนี่ยก็คือ ความชันของเราเนี่ยก็คือลิมิตของอะไรคะ f x บวก h ถูกต้องไหมลบกับ f(x) ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้ว่า k ถูกต้องไหมเอ่ย ก็จะได้เป็น k เท่ากับ ลิมิตของอะไรคะแทนค่าไปเลยเนาะ ก็จะได้เป็น x บวก h ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ1ถูกต้องไหมคะ นี่แทนค่าใน นี้ไปเลย ลบกับ ฟังก์ชันนี้ถูกต้องไหมคะ ฟังก์ชัน f(x) ก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก1 ก็ทำคล้ายๆกับข้อข้างบนเนาะ แล้วก็ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0ถูกต้องไหมคะ จากนั้นเราก็หาค่า แทนค่า หาลิมิตออกมา ก็จะได้ k เท่ากับ ลิมิตของอะไรคะ x กำลัง2บวก 2x h บวก h กำลัง2แล้วก็บวกกับ1ถูกต้องไหมคะ แล้วเราก็เปิดวงเล็บตัวนี้เข้าไปเนาะ ก็จะได้เป็นลบ x กำลัง2ลบ1ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0จากนั้นเราก็ตัดทอนเนาะ อันไหนที่มันตัดทอนได้ก็ตัดทอน อันนี้ตัดกันได้ อันนี้ตัดกันได้ แล้วเราก็ดึงอะไรคะ ดึง h ออก ถูกต้องไหม เพื่อให้ตัดทอนกันได้ ดังนั้นค่าของลิมิตของเรานะคะ ก็จะเหลือเป็น k เท่ากับ พอตัดทอนกันแล้วก็จะเหลืออะไรคะ 2 อะไร 2x บวก h ถูกต้องไหม เมื่อ h เป็น0แล้วก็ x เป็นอะไรคะ x เท่ากับ1 เราก็จะได้คำตอบนะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น k ของเราก็จะเท่ากับ2คูณ1บวก0ถูกต้องไหม ดังนั้น k ของเราก็เท่ากับ2นะคะ ค่า k ก็จะเป็น2นั่นเอง ต่อไปข้อที่3 ข้อที่3นะคะ เขาบอกว่าเส้นโค้ง f(x) เท่ากับลบ x กำลัง2บวก 2x ลบ6มีเส้นสัมผัสนะคะ เส้นสัมผัสโค้งขนานกับเส้นตรง y เท่ากับ 4x ลบ 4x บวก3จงหาจุดสัมผัสเส้นโค้ง แสดงว่าเขาให้หาจุด x กับจุด y นะคะว่า x y เนี่ยเป็นเท่าไหร่ นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้y เท่ากับ mx บวก c ถูกต้องไหม อันนี้เป็นสมการเส้นตรง แสดงว่า m ของเราเท่ากับอะไรคะ m ของเราเท่ากับ4 ก็คือค่า m ของเราจะเป็นตัวนี้เนาะ y เท่ากับ mx บวก 4 นะคะ แสดงว่าความชันก็คือเป็น 4 ถูกต้องไหม ความชันเป็น 4 แล้วเราก็หาลิมิตของตัวนี้นะคะ เพื่อหาค่า x กับค่า y นะคะ เพื่อหาค่า x กับค่า y ออกมาเนาะ ข้อนี้เราก็จะได้ว่า ความชัน เท่ากับลิมิตของ f(x) บวก h แล้วก็ลบของ f(x) ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0ถูกต้องไหมคะ ก็จะเป็นลิมิต ดังนั้นความชันของเราก็คือ 4 ก็แทนค่าลงไปก็จะเป็น 4 เท่ากับ ลิมิตถูกต้องไหมคะ แล้วเราก็แทน x ลงไปในนี้ x บวก h เนาะ ก็จะได้เป็นลบของอะไรคะ ลบของ x บวก h ทั้งหมดกำลัง 2 ถูกต้องไหม บวกกับ 2 คูณ x บวก h แล้วก็ลบด้วย 6 ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ทั้งหมดลบกับ ลบของ x กำลัง 2 บวก 2x ลบ 6 หารด้วย h ถูกต้องไหม เมื่อ h เข้าใกล้ 0 นะคะ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมเนาะ จัดสมการนะคะ ใหม่ ข้อนี้เราก็จะได้เป็น c เท่ากับลิมิตของลบอะไรคะ x กำลัง 2 บวก 2x h บวก h กำลัง 2 บวกกับอะไรเอ่ย 2x บวก 2h ลบ 6 อันนี้ก็เปิดวงเล็บเข้าไปก็จะกลายเป็นบวก x กำลัง 2 ลบ 2x บวก 6 ถูกต้องไหมคะ ทั้งหมดส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 ถูกต้องไหม จากนั้นเราก็เปิดวงเล็บเปิดวงเล็บนี้เข้าไปนะคะ ทีเนี้ยเปิดวงเล็บก็จะได้เป็น c เท่ากับลิมิตของลบ x กำลัง 2ลบ 2x h ลบ h กำลัง 2 อันนี้เหมือนเดิมเนาะ บวก 2x บวก 2h ลบ 6 บวก x กำลัง 2 ลบ 2x บวก 6 ใช่ไหมคะ ทั้งหมดส่วนด้วย h ทั้งหมดส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 ถูกต้องไหมคะ จากนั้นเราก็มาดูว่าไหนที่มันตัดกันได้เนาะ อันนี้ตัดกันได้ ตัดได้ ตัวนี้มีอะไรอีก 2x ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นก็จะเหลือเป็นอะไรเอ่ย c เท่ากับลิมิตของอะไรคะ ครูดึงตัวร่วมแล้วตัดทอนเลยเนาะ ลิมิตของลบ 2x ลบ h ถูกต้องไหมคะ แล้วก็บวก 2 เมื่อ h เข้าใกล้ 0 นะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้เมื่อ h เป็น 0 ถูกต้องไหม แสดงว่าเราแทนค่านะคะ ทีนี้เนาะ เราก็จะแทนค่าลงไป เราก็จะได้ว่า c นะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็จะได้เป็น 4 เท่ากับลบ 2x บวก 2 ถูกต้องไหมคะ เมื่อเราแทนค่าหาลิมิตเข้าไปเมื่อ h เป็น 0 เนาะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า x เป็นเท่าไหร่ ถูกต้องไหมคะ จากนั้นเราก็แก้สมการ ก็จะได้สมการนี้ออกมา ก็จะเป็น 4 เท่ากับลบ 2x บวก 2 เพราะว่า h ของเราเป็น 0 ถูกต้องไหมคะ จากนั้นก็แก้สมการหาค่า x ก็จะได้ x เท่ากับ อันนี้ก็จะได้ x เท่ากับลบ 1 ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเราอะไรเอ่ย อันนี้ก็เอามาทำอะไร มาลบ ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ 2 หารด้วยลบ 2 นะคะ ก็จะได้เป็นลบ 1 เนาะ จากนั้นเราก็แทนนะคะ แทน x เท่ากับลบ 1แทน x เท่ากับลบ 1 นะคะ ในสมการ y ก็คือในสมการ f(x) นี่แหละนะคะ ก็คือสมการเดียวกันเพื่อหาค่าของ y นะคะ เราก็จะได้ว่า y เท่ากับลบของอะไรคะ ลบ x กำลัง2บวก 2x ลบ 6 ตรงนี้ถูกต้องไหม ก็จะได้เป็น y เท่ากับลบของ 1 ยกกำลัง2บวกกับ 2 คูณลบ 1 ลบ 6 ถูกต้องไหมเอ่ย ก็จะได้ y เท่ากับ 1 ลบ 2 ลบ 6 ก็จะได้ y เท่ากับเท่าไหร่คะ นี่มีลบด้วยเนาะ ก็จะกลายเป็นลบ 9 แสดงว่าอะไรเอ่ย ดังนั้น จุดสัมผัสเส้นโค้ง ถูกต้องไหมคะ ก็คือจุดไหนเอ่ย ลบ 1 x เป็นลบ 1 แล้วก็ y เป็นลบ 9 นะคะ ก็จะตอบ ก็จะสัมผัสเส้นโค้งจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นคำตอบ ดังนั้นถ้าสมมติเขาให้หาจุดสัมผัส แสดงว่าเราก็ต้องหาค่า x ก่อน ถูกต้องไหม พอได้ค่า x เสร็จเราก็นำ x เนี่ยไปแทนในสมการ f(x) ก็คือแทนหาค่า y ถูกต้องไหมคะ แล้วก็แก้สมการออกมาก็จะได้ค่า x เท่ากับตามที่โจทย์เขาต้องการเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมที่ 2.2.3 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ก็เดี๋ยวฝากให้พวกเราลองไปทำเป็นการบ้านเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ